สวัสดีครับ ผมบวรศักดิ์สุปทนหรือโต้ง Koimart ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นิโกโร่นะครับ ก็เป็นช่วงเวลา 5 โมงเย็นของวันที่ 3นะครับวันจันทร์ที่ 3 ก็ คืนนี้จะเป็นคิวของการเพาะพันธุ์แม่ปลาของมารูโดนะครับที่ลูกค้าเป็นเจ้าของ ก็คืนนี้ จะเป็นคืนที่หนักหน่อยเพราะว่าเราจะมีถึง3แม่ ก็จะมีโคกุ2แม่แล้วก็ซันเก้แม่หนึ่ง ก็มารูโดก็บอกว่า ให้มาดูที่นิโกโร่ซึ่งเดิมเนี่ยจุดตรงนี้เป็นฟาร์มเก่าของทางมารูโดก่อนที่ หลังจากที่แผ่นไหวครั้งใหญ่ ที่นิกาตะแล้วเนี่ยเขาก็เลยย้ายลงไปข้างล่างที่ตรงนี้ก็เลยใช้เป็นที่เก็บปลา แล้วก็เป็น ที่สำหรับใช้เพาะพันธุ์ปลาแม่ปลาทั้ง3ตัวที่จะเพาะวันนี้นะครับของมารูโดนะครับก็จะมีโคกุ2ตัว แล้วก็ซันเก้1ตัวซันเก้เนี่ยจะชื่อซูเปอร์เจนนะครับแล้วก็โคกุเนี่ยจะเป็นซูเปอร์มอม M1 แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือยาโม ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาเตรียมอย่างไร เวลานี้ยังไม่ใช่เวลาที่เขาจะไล่กันนะครับก็คงจะเริ่มไล่กันประมาณสัก 11 โมงคืนนี้น่าจะดึก ยังไงเราไปดูกันก่อน ก็ไปดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง เอ๊ะ อ้าวไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่โรงนี้นะครับโรงนี้ถ้าช่วงตุลานะครับก็จะเป็นที่เก็บป่าเขา ก็ เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นบ้านเก่าโรงเก่าเขาเลยครับ ปึ๊บอ้าวอยู่นี่เอง ครับ โอ้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ครับ เอาดูจากโอ้นี่อันนี้ไงครับ คุณแม่ซูเปอร์เจนนะครับ อันนี้จะเป็นซันเก้มารูโดนะครับ ก็ขนาดนี่น่าจะเกือบ90 เซนแล้วนะฮะตอนนี้ ปีนี้เพาะเป็นปีที่2นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ Super Mom M1 ครับ ก็จะรูปร่างดีมากๆครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง อ๋ออีกตัวหนึ่งนะครับย่าโม นะครับอยู่ข้างล่าง ครับ ครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนิดนึงว่าวิธี ก็ลักษณะก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันกับทั้งไดนิชิแล้วก็ของอีซ่านะครับก็จะปล่อยให้ปลาเนี่ย เริ่มไล่ คิดว่าน่าจะไล่กันอยู่ประมาณสัก5 ทุ่มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็คงพอเขาเริ่มไล่กันเสร็จปุ๊บเขาก็จะนำแม่ปลาเนี่ยไปพักไว้ สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาแม่ปลาเนี่ยขึ้นไปรีด ไข่แล้วก็นำพ่อปลาขึ้นมาผสม น้ำเชื้อนะครับ เข้ามาดูข้างในข้างใน บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่เขาใช้ สำหรับ รีดไข่ปลานะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการวางยาสลบ หลังจากนั้นก็ นำปลามารีดไข่ เสร็จปุ๊บก็คงจะชั่ง แล้วก็เอาพ่อปลามารีดน้ำเชื้อ มาเช็คดูที่กล้องจุลทรรศน์ว่ามีตัวหรือเปล่า แล้วก็คงจะผสมนะครับแล้วก็คงจะไปโรย บนสาหร่ายเทียมนะครับแบบเดียวสไตล์เดียวกันเลยโรยสาหร่ายเทียม หลังจากฆ่าเชื้อเสร็จแล้วน่าจะลงมา ไว้ที่บ่อฟัก นะครับก็ process คร่าวๆก็จะใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีเทคนิคอะไรที่แตกต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวคืนนี้ เรามาติดตามกัน ก็ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตไปกินข้าวเย็นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาต่อกันครับสวัสดีครับ งานเข้าอยู่แล้วนะครับ จากที่ตะกี้ เมื่อตอนเย็นเราเข้าไปดู ปลา แม่พันธุ์3ตัวของเราที่มารูโด ก็ตอนเย็นเราก็กลับไปนอนนะครับ ก็สัก5 ทุ่ม ก็เอเย่นของเรามิสเตอร์ไฮยาเซ่ก็โทรมาบอก เริ่มแล้วได้เวลาแล้วโอ้โหผมกำลังหลับเลย ก็เลยต้องรีบตะลีตะเหลือกนะครับเรียกพวกแล้วก็ ขึ้นรถนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งออกจาก โรงแรม ก็เหมือนเดิมคงต้องใช้เวลา ประมาณสัก 20-25 นาทีก่อนที่จะไปถึงที่เพาะของมารูโดตรงเขตนิโกโร ตะกี้ก่อนออกมาฮายาเซ่สั่ง เน้นบอกว่าวันนี้น่าจะมีตำรวจไฮเวย์นะครับก็อยากจะให้เราขับรถช้านิดหนึ่ง ก็โอเค ยังไง ถึงแม้เราจะไปอาจจะไม่ค่อยทันนักแต่ว่าวันนี้เรามี3คู่ นะอย่างน้อยยังไงก็คงจะได้สักคู่ แต่ถ้าจะให้ดีเราก็อยากจะได้เก็บภาพทั้งหมด3คู่เลยก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ2โคฮากุ1ซันเก้นะครับ จากมารูโดโคยฟาร์ม แม่ปลา ก็จะมีซันเก้ที่ชื่อซูเปอร์เจน แล้วก็มีโคฮากุนิดังที่ชื่อ ซูเปอร์มัม M1 แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นโคฮากุยนดัง ชื่อยาโม ก็วันนี้ต้องค่อยๆไป ก็เรามาถึงแล้วนะครับ ที่ มารูโดเอ้ย โอ้เงียบสงัด ไม่มีอะไรเลย นะครับ น่ากลัวมากนะครับถ้า ให้ผมมานอนอยู่นี่ตอนกลางคืน เพื่อเฝ้าปลาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเวลาผมปวดปัสสาวะนี่ผมจะกล้าเดินออกไปฉี่หรือเปล่า ครับ ไม่ผมกลัว หมีกลัว โอ้สารพัดเลยครับ
กลัวมองหาไม่เจอว่ากลัวหมี
กลัวหมีครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าคุณเกโกะ คนที่จะเป็นคนทำการเพาะเนี่ยจะเป็นลูกชายนะครับ ของมารุโดนะครับ ชื่อโทชินะครับ โทชินี่จะเป็นลูกคนที่สองรองจากเคโกซัง แต่ว่าเขารับผิดชอบเนื่องมาจากว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาจะอีกหน่อยก็จะเป็นผู้สืบต่อ แทน ฮิราซาวะก็คือปัจจุบันคุณพ่อของเขา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่า ขั้นตอนเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่แน่ใจว่าเขาตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วเพราะว่าเขาโทรมาเขาบอกว่าเริ่มไล่กันแล้ว นะเดี๋ยวเราไปกัน โอเคไปครับ ก็เดี๋ยวไปเซฮัลโหลเขาก่อนเขาน่าจะอยู่ข้างบน
เอโกะกับ
เนาะ
เอโกะอยู่ด้วยปะ
น่าจะอยู่ เพราะเคโกะเป็นคนโทรตามเราไป ตอนนี้คงนั่งกินขนมอ้วนตุ้ยอยู่
เต็มไปด้วย ของกินครับข้างใน
จัดเต็มจัดเต็ม มัดแต่ดูมัดแต่ดู
あと何分かね。あとどれぐらい15分ぐらい。
จูปน
あと15分。
อ๋อจูกบนไฮโอเค โอ้โดโมโดโม
งงว่ะ
ก็ ต้องนั่งรอนะครับเพราะว่าช่วงที่
โอ้โห
めっちゃアニメ見てる。
これ
後で入ってるよ。
めっちゃアニメ見てますけど。
อ๋อโปเกมอน
ポケモンじゃない。
อ๋อโปเกมอน
โปเกมอนจากไหน
ポケモンじゃない。
โอเคเข้ากันมาก
ก็ ไม่แปลกเลยนะครับน้องเคโกะของผมจะอ้วนอะไรขนาดนั้น
あ、お湯沸かしてる。あ、お湯沸かしてる。
ระหว่างนั่งรอนี่กินกันหนุบหนับหนุบหนับ
เขาไม่เรียกอ้วนครับเขาเรียกว่า
お菓子食べます？
น่ารัก
เออ
お菓子。
โคเรนันเดะ
それチョコ。
โชโก
チョコスナック。
นั่งนั่งนั่งน้องเขามานั่งมาโชโกสแน็คกึ
うん。
นั่ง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 
あ、座布団そこにいっぱいある。あ、いいですか？
โอ้危ないね。
あ、でね、A さんのやつやってあげて。
うん、危ない。美味しい美味しい。うん。
美味しい美味しい。
Got high calorie เนาะ
え、はい、もう一個あるよ。
ว้า
If you want
โอ้โหวันนี้มดโตこれ393
カロリー。
キロカロリーこれ465โอ้
この間買ってきたけど食べてないの。
あ、先生やない。
ก็เขาก็ enjoy กันนะ ก่อนที่จะ ทำงานเขาก็ enjoy กัน <laughs>
เป็นอย่างนี้ทุกปีครับปีที่แล้วก็อย่างนี้ครับปีที่แล้วรู้สึกว่าปีที่แล้วนี่ขนมจะเยอะกว่านี้
腰痛いから私だけ椅子な。
ปีแล้วคุณลูกค้าเราก็เรามานั่งกินเงินอยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับหลังจากที่เขาแยกกับตัวผู้ออกไปเนี่ย ก็จะเหลือแต่ตัวเมีย ที่ เขาทิ้งเอาไว้ให้เซตไข่ ตอนนี้ก็เขา กำลังจะเอาตัวเมียนะครับขึ้นมาแล้วก็วางยาสลบ ก็วันนี้ก็ พวกทีมแพทย์ที่ทำการคลอดนะครับก็จะมี3ท่าน คนแรกก็คือคนนี้นะครับโทชิเป็นลูกชายที่เป็นลูกคนที่2ของคุณฮิราซาวะมารุโดะนะครับ คนที่2นั่นก็จะเป็นเคโกจังนะครับที่เป็นสุภาพสตรี ก็เป็นลูกสาวคนโต ของฮิราซาวะซังแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็น staff ซึ่งเขาเป็น main staff อยู่ ชื่อวาดาคุง ก็จะเป็นทีมแพทย์ที่จะทำการ ทำคลอดให้แก่ซูเปอร์เจนนะครับ ก็เราไปดูอีก2ตัวผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสไหม
เริ่มไล่แล้วเริ่มไล่แล้ว
ไดจูบุ
เยี่ยมหมด
ก็จากที่ตอนเย็นเรามาดูกันนะครับก็เขาเตรียมไว้อยู่3บ่อ ก็พอบ่อซูเปอร์เจนเริ่มไล่เขาก็จะเอาตัวผู้ที่เริ่มไล่ซูเปอร์เจนเนี่ย ย้ายออกมาไว้ในบ่อย่าโม นะครับแล้วก็ทิ้งซูเปอร์เจนเอาไว้ พักให้ซูเปอร์เจนเนี่ย ทำไข่ของซูเปอร์เจนเนี่ย ค่อนข้างจะพร้อมประมาณ1ชั่วโมง พอเรามาดูบ่อนี้นะครับก็จะมีตัวผู้อยู่ประมาณ 4-5 ตัว ก็ร่วมช่วยกันไล่ย่าโมก็ไม่แน่หลังจากภารกิจคลอดของซูเปอร์เจนเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะได้มา ดู การคลอดของย่าโมด้วยครับ ถ้าย่าโม เกิดโอเคพร้อม เขาก็จะย้ายตัวผู้เนี่ย 4-5 ตัวที่เหลือเนี่ยไปไว้อีกบ่อหนึ่ง ซึ่งจะเอาไปลุมสกรรม ซูเปอร์มัม M2 นะครับก็หลังจากนั้นก็ย่าโมก็จะอยู่ตัวเดียวเพื่อที่ settle ไข่ประมาณสัก1ชั่วโมงแล้วจึงจะค่อยเอาไปวางยาสลบแล้วก็นำไปรีดนะครับ ก็ตอนนี้เขาตักขึ้นมาแล้วนะฮะซูเปอร์เจนซันเก้ สังเกตนะครับ พวก professional นะครับการตวง การจะใส่ยาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นยาสลบเนี่ยเขาก็ยังต้องชั่งยังต้องคำนวณ ทุกครั้ง แล้วก็เขาก็จะ พิถีพิถัน ยกตัวอย่างเขาก็จะเจือจางยาสลบเนี่ยกับน้ำก่อนในถ้วย ในกระป๋องแล้วก็ใส่ ยาสลบลงไปใน ถังภาชนะที่ใส่ปลา เพราะว่าเรา ทำปลาคาร์ฟเนี่ยเราเป็นการ ดีลการ เล่นกับสิ่งที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยจะต้อง เนียบนะครับแล้วก็ต้อง รัดกุม เพื่อไม่ให้ สิ่งมีชีวิตที่เรา handle ด้วยเนี่ยมันเสียหาย
นี่มัน swinging หมู่เลยนะเนี่ย ไล่แบบ เก็บช็อตนี้ไปก็ได้กำลังไล่กันอยู่
ตัวเมียยังไม่เริ่มสลัดไข่เลยสลัดไข่มันจะเริ่ม
แสดงว่ามันเห็นเคโกะเช็คอยู่เมื่อกี้นี้ส่อง
เอาละครับเดี๋ยวเคโกะเขาก็ต้องเช็คนะฮะว่าเริ่มจะมีไข่หรือยัง ดูว่าจะเริ่มมีไข่หรือยัง
あ、一個出た。
เขาบอกว่าเริ่มจะมีแล้วนะครับเริ่มจะมีแล้ว เราอาจจะได้ดูพอดี ฮะ ถ้าเบิร์ next
始まった。
ฮาจิมาตะ
スタート。
เฮ้ย
あ、
อย่าไปจับนะครับ
あんまりいじらない方がいい。
<laughs> อ้าว เฟส คุณเอไปจับออกซิเจนมันไม่ดีดเลยครับมันเลิก
ไม่เกี่ยวเลย
นะเนี่ยมันไม่ดีดตะกี้เขาบอกแล้วคุณบอกคุณไปทำให้เขาไม่ดีดเนี่ยฮะ นี่ทำเสียเรื่องซะแล้วคุณเอ
ไม่เกี่ยวเลย
ฮะ เห็นไหมมันไม่ดีดแล้วเนี่ย ดูทำอารมณ์ค้างเลยตัวแม่
กำลังส่องหากบ
出た？
いや、あそこにちょっとだけまだ。
じゃあちょっとだけ。มาแล้วนะครับ ขณะนี้เขาก็ ซูเปอร์เจนสลบแล้วนะครับเขาก็ transfer ปลามาที่ ห้องคลอด ก็ต้องมีการปรับอุณหภูมิเล็กๆเช็คอุณหภูมินะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะอุ้มปลาอย่าไปเกะกะเขานะ โอเคนะครับอุ้มมาแล้วนะครับล้าง นะครับ ล้าง ทำความสะอาด โดยใช้ทิชชู่นะ ที่นี่เขาจะใช้ทิชชู่ ซับก่อนทำความสะอาด ครับ โอเค เพราะผ้าของเขาก็จะมีเจาะรูที่อวัยวะเพศเพื่อที่จะทำให้จากการจับตัวปลาเนี่ยจับได้ง่ายแล้วก็ ปล่อย เวลาจะคว่ำเพื่อรีดไข่ นะครับ เอานะครับรีดลงมาแล้วโอ้เยอะเลยนะครับอันนี้ดีนะครับอันนี้ดี นะครับไข่ออกมาค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วถ้าไข่ออกมาแบบไม่ติดเลือดเนี่ย ดีมากเลยนะครับ นี่แปลว่าปลาเขาพร้อมจริงๆ
ไข่เยอะมาก
สบายท้องนะครับตอนนี้ คุณแม่ซูเปอร์เจนสบายท้องเลยครับตัวเบาเลย โอ้โห
มานี้น่าจะได้โลกว่า
ปีที่แล้วไม่แน่ใจว่าตัวนี้ได้เยอะหรือเปล่า
แล้วตัวนี้
จำไม่ได้
ไม่เยอะเท่าไหร่
ฮะไม่เยอะเท่าไหร่
1.09
1.09 กิโลนะครับโอ้ถือว่าเยอะมากยิบไปอิจิกิโลวะยิบไป ครับ โอเคเอาไปถ่ายรูปหน่อยไปถ่ายรูปวิดีโอหน่อยครับเขาบอกให้ไปถ่ายรูปหน่อยดูท้องเขาเลยนะครับว่าแฟบไปเลยนะครับเนี่ย อีป่อย เซมบุ โอ้ นาวตอนนี้ตัวเบาเลยนะครับ น้องซุปเปอร์เจนเราตัวเบาเลยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวเขาจะ transfer กลับไปแล้วนะครับ โอ้ โอ้
ปีแล้วไม่เยอะ
โอ้ very good นะครับ very good ต่อไปนะครับเขาก็จะจับปลาตัวผู้ มารีดน้ำเชื้อ ก็เราคงจะใช้ตัวผู้ที่เป็นซันเก้อย่างเดียว นะครับ การเพาะครั้งนี้นะครับ เขาก็จะใช้ตัวผู้2ตัว นะครับตัว เป็นซันเก้ทั้งคู่ก็จะแบ่งไข่ออกมาเป็น2ชุด แล้วก็ใช้สเปิร์ม ของตัวผู้2ตัว ในแต่ละชุดนะครับ
ที่ใช้2ตัวเนี่ยเพราะว่าไข่เยอะไหมใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็เพื่อเป็นการ
ลดความเสี่ยง
ให้ เขาเรียกลดความเสี่ยงถูกต้องเพราะว่า
ให้จำนวนพอ
ใช่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะ
เพราะว่าไข่เยอะมาก
ไม่ใช่อาจจะ เขาเรียกอะไรคุณภาพเคมีของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยไม่
กับตัวเมียมัน
match กัน
แบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ match ลูกปลาที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลูกปลาที่ดีเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกระจายความเสี่ยง
ลายต่างๆก็จะคละกันไป
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าเราอยากจะเพาะทุกปีทุกปีเราก็ต้องอยู่กับเกณฑ์กฎ
เขาจะเก็บสถิติว่าถ้าแม่ตัวนี้กับพ่อตัวนี้โอเค ลูกออกมาโอเคต่อไปเขาก็จะใช้มาแล้วต่อไปเขาจะใช้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
เป็นลูกซุปเปอร์ทอนซังนะครับเป็นสเปิร์มจากซุปเปอร์ทอน
เนี่ย ถ้าออกมาดีก็ซุปเปอร์ทอนซังถ้าออกมาแย่พวกผลิตภัณฑ์แย่ก็ต้องเอซัง เอานะครับอันนี้ก็เขามีวิธีการจัดการที่ค่อนข้างจะดีนะครับหลังจากวางสลบยาสลบเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือคล้ายๆกับเตียงเอาไว้สำหรับให้ปลาตัวผู้เนี่ย <laughs> วางแล้วนอนลงไปได้โดยที่ไม่ต้องอุ้มไว้ จากนั้นเขาก็ต้องเอาสเปิร์มนะครับไปเช็คก่อน ว่า มันมีตัวหรือเปล่า อันนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะครับถ้า เราเอาสเปิร์มของตัวผู้เนี่ยเกิด เอาออกมา มีน้ำสเปิร์มจริงแต่ว่ามันไม่มีตัวพอเอาไปใส่ผสมเทียมกับไข่ของ แม่ปลาแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสปฏิสนธิเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้สำคัญมาก สำหรับผู้ที่เพาะพันธุ์ต้อง make sure ว่าสเปิร์มเนี่ยมีตัวแน่นอน
これが違う。微妙に違う。
ก็ตะกี้เขาเช็คแล้วผมว่าเขาน่าจะ เห็นแล้วนะว่าสเปิร์มมันใช้ได้เขาก็ ตอนขั้นตอนต่อไปก็คือว่าจะต้อง เขาจะแบ่งไข่ หรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจ ที่เห็นนั่นคือวัสน่าจะเป็นวัสลีนนะครับ ทาลงไป บนทัพพี มารีดเอาน้ำเชื้อแล้วก็ผสมกับจำนวนปริมาณไข่ที่เหลือ
ไข่มันเยอะ
เที่ยวนี้เนี่ยตะกี้นี่เขาใช้ไข่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับพอดีเลยเพราะว่าตอนแรกเราชั่งไว้อยู่ที่ประมาณกิโลกับ9กิโลจุด09โอ้ การตั้งแผงสาหร่ายเทียมก็ยังตั้งแนวตั้งนะฮะยังตั้งแนวตั้ง